นายกอิ๊งค่อนข้างจะตัดพ้อสื่อและก็ตัดพ้อสังคมพอสมควรนะ
ก็โซเชียลกระหน่ำเยอะอะพูดตรงๆนะ
คือเรื่องของเรื่อง
ท่านนายกโดนหนักมากเหมือนกันโอ้โห
เรื่องของเรื่องในโซเชียลก็ใจร้าย
ค่ะ
โซเชียลไปกระหน่ำนายกอิ๊ง
ค่ะ
กระหน่ำว่าตอนไปประชุมตอนไปพูดคุยสองต่อสองกับผู้นำประเทศอิหร่าน
ค่ะ
ควัก iPad ขึ้นมาอ่านหน้าตาเฉยเลยและเป็นภาษาอังกฤษด้วยก้มหน้าก้มตาอ่านจะเงยหน้าบ้างก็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 มองหน้าเพื่อเว้นระยะทอดระยะทิ้งจังหวะให้
อืม ล่าม
กับล่าม
ที่เป็นผู้แปล
ก็วิจารณ์กันเยอะเยอะเมื่อวานนายกก็ตัดพ้อเล็ก
ค่ะ
ๆคืออย่างนี้ในโซเชียลไปวิจารณ์ท่านนายกท่านนายกก็นักเลงพอท่านนายกก็ไปเกี่ยวเอาข้อความที่เขาวิจารณ์ท่านนายกเนี่ย
ไปอธิบาย
มาแขวนใน ไอ จี ของตัวเองแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ข้อความอธิบาย อืม
แล้วก็คอมเมนต์ซ้อนคอมเมนต์
ใช่ค่ะ
มันก็เกิดประเด็นวิจารณ์กันเยอะคลิปดังต่อไปนี้เป็นความตั้งใจของรายการตั้งใจให้ฟังคำถามจากผู้สื่อข่าวเต็มๆไม่สกัดทิ้ง
ค่ะ
แล้วก็ไปฟังคำตอบเต็มๆจากท่านนายก
เชิญค่ะ
ขอไปเรื่องเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของท่านนายกเรื่องการใช้ iPad กับบทบาทผู้นำขอโทษนะคะ มีการวิพากษ์วิจารณ์ท่านนายกค่อนข้างรุนแรงเรื่องภาวะความเป็นผู้นำโดยเฉพาะเรื่องการไปตอบคอมเมนต์แล้วก็
ค่ะ อืม
เอาคนที่ไปคอมเมนต์ไปแขวนไว้ใน ไอ จี ซึ่งเป็นเหมือนการแขวนแล้วก็ให้ทัวร์ไปลงค่ะเขาสะท้อนถึงวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำของท่านนายกว่าค่ะจะชี้แจง
อืม อืม คือจริงๆแล้วอะค่ะ การทำงานของตัวดิฉันเองนะคะ กระแสเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งนะ การทำงานให้สำเร็จเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าบางทีเนี่ยเข้าใจก็เข้าใจตัวเองนะ บางทีรู้สึกว่าถูกเข้าใจผิด หรือว่าข้อมูลยังไม่ครบ ก็อยากอธิบายว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ จริงไม่ได้คิดว่าเป็นการแขวนหรืออะไรนะคะ เพราะว่าพอจริงๆทุกคนสามารถ set private set อะไรของตัวเองได้อยู่แล้ว ซึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแค่อยากจะอธิบายในหัวข้อนี้ว่า เอ้ย บางทีเนี่ยเราเราด่วนในการตัดสินใจจะตัดสินคนอื่นเกินไปเนี่ย มัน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 ต้องมีข้อมูลด้วยในการที่ในการที่จะพูดแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ได้ชี้แจงไป แล้วก็คิดว่าจริงแล้ว iPad เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเขาก็ใช้กันทั่วโลกใช้ไม่ใช้แล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ว่าถ้าการประชุมหลักๆสำคัญระหว่างประเทศควรจะใช้ เพราะว่ากระดาษก็ได้นะคะ ไม่ต้อง iPad แต่ว่ามันจะครบประเด็นแล้วก็ถูกต้องนะคะ อันนี้คือสิ่งสิ่งที่
นะโอเคคือเรื่องของเรื่อง <laughs> นักข่าวก็สุดยอดนะคือนายกอิ๊งถูกคนโพสต์วิจารณ์ นายกอิ๊ง ก็ไปเกี่ยวเอาโพสต์วิจารณ์นั้นมาแขวนใน ไอ จี ตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็คอมเมนต์
ใส่คอมเมนต์
ซ้อนคอมเมนต์วิจารณ์ซ้อนวิจารณ์ ด้านหนึ่งก็มองว่าแฟร์
ค่ะ
ถูกไหมแต่คราวนี้การเอามาแขวนใน
อืม
ไอ จี ตัวเอง แน่นอนที่สุดก็จะมีแฟนคลับของนายกอิ๊งเองเนี่ย
เขาเรียกว่าเรียกทัวร์ทำให้ทัวร์ลงได้อะคนที่ถูกเอามาแขวนถูกที่เอามาโพสต์อะ
ก็จะมีแฟนคลับของนายกอิ๊งจำนวนหนึ่ง จัดทัวร์มาลง
อาจจะไป ทำทัวร์ลงที่คนคนนั้น
จัดทัวร์มาลง เจ้าของโพสต์วิจารณ์
ค่ะ ก็เลยถูกถาม
นักข่าวก็ถามว่ามันสมควรไหมอะไรประมาณนั้นก็ฟัง
เออ ท่านนายกได้อธิบายไปแล้ว
นายกอิ๊งตอบเลยนะ อืม